อะไรวะเนี่ยผู้เล่นคัดสรรชาวบ้านเข้าไปในบ้านจนกว่าจะครบจำนวน จนกว่าจะครบจำนวน บ้านอันนี้ผมเล่นในระดับ normal ครับแหม อันนี้เท่าไหร่วะจะเอาใส่ หนึ่งใช่ไหม <laughs> แค่เสียงก็น่ารัก อ่ะใส่เลขสามแล้วกัน บ้านสามหลังเอ้ยบ้านใส่ได้สามคน สี่ อยู่หลังนี้แล้วกัน เสียง หมอ หมออยู่นี่แล้วกันไม่ใช่หมอตายนี่เน่าเลยเนี่ย นะ อยู่ให้หมดอ่ะ มันก็พูดได้ดิมอส <laughs> ก็จะมีสอนในเกมนี้อะไรเมื่อคัดสรรชาวบ้านเข้าเรียบร้อยแล้วโปรดกดปุ่มยืนยันเพื่อเข้าสู่ นะ
กลางวันไม่ได้เหรอทำไมต้องเข้ากลางคืนด้วยอ่ะ
พบ <laughs> มันเข้าค่ำเว้ย อ่ะไปเลยค่ำเลย
โอ้ยไอ้นี่มันในเรื่องหนังใช่ไหมหนังใช่ไหม
กูก็ไม่รู้ อ่ะผู้เล่นมีหมอผีสามารถคลิกที่บ้านเพื่อช่วยตรวจสอบบ้านได้หนึ่งหลังว่าบ้านนี้ มีเรื่องว่ามีผีหรือไม่โอ้โห จะเลื่อนหลังไหนดี
ห้า ข้างบน
อ่ะ อ่ะห้าก็ห้า ถ้าใช่ก็กดนะเทยของผีสุ่มเลือกฆ่าชาวบ้านหนึ่ง
นะ
โอ้ อยู่อย่างนู้นไอ้มอส เดทหนึ่ง เราใส่หมายเลขเท่าไหร่หนึ่งสองสามใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีสองกับสามที่ให้เราสุ่ม
เรียงกันเลยห้าหลังเมื่อกี้
เออ
เอ้ยสี่หลังสิ
สี่หลังสองกับสามเนี่ยเออที่เรากูใส่เข้าไปอ่ะ
คิดว่าสาม
อ่ะสามใช่ไหมได้ อืมไม่รู้มั่ว อีชนะเว้ย หนึ่งตัว
ผีตายแล้วหนึ่ง
ก็สำหรับเกมนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็คือการสุ่มว่า ตัวไหนคือผีที่กินคนนะฮะนี่โกสก็คือผีแต่ถ้าคนเราตายสามรอบก็คือเราจะแพ้ถ้าผีตายหมดเราชนะใช่ไหมเออ
ใช่
โอเคผู้เล่นคัดสรรชาวบ้านอ่ะเหมือนเดิม
เริ่มเลย
จะว่าจะครบจำนวนเราใส่อะไร หนึ่งหนึ่งตายใช่ไหมสองเราง่ายๆก่อน เอาอะไรดี
สองอยู่คนเดียวดีกว่า อยู่คนเดียวแหละ
อ่ะสองอ่ะสองอยู่คนเดียวก็ได้สี่
อ่า
อ่ะ 6 7หมออยู่นี่ 8 9 10 11อยู่ให้หมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยออกมาทำไม 10
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
11 12 13 10
แน่ใจมากเลย
พร้อม แต่บ้านหลังไหน5คนหรือเท่าไหร่
หลังกลาง
บ้านที่หมอผีอยู่นะ
ใช่
ไม่ใช่เลย หมอผีมันอยู่ด้วยมันไม่ฆ่าหมอผีมั้งนั่นไง5คนลำบากด้วย เอาละไงมอสเลย
ก็ลองดูตรงไหนมีหมอมันน่าจะ
1 12 13 14 10ตาย10
สอง
12ก็12ไม่ใช่วะฆ่าคนผิด ไปแล้วครับ2เท่าครับตอนนี้
เอาเป็น พวกออกเป็นต้องอยู่หลังนี้ดีกว่า
2 2นี่น่าจะไม่
เอาออกมาดีกว่า
เอามาออกมาใช่ไหม
11กับ10 11ถึง14เนี่ยเอาไว้ให้นี้ดีกว่าเพราะมันเรารู้ว่ามัน
11 13 14ใช่ไหม
อืม
ที่เหลือก็6อันนี้2ใช่ไหม
อืม
6 7หมอไปอยู่ด้วยไหม
อืม
8 9
ไม่น่า
4
แน่เลยนะ
4กับ5แล้วก็9
คิดว่าห้าได้เป็นผีเนี่ย
อ่ะ
รอดู
มาลองดูกัน ดูนี่หมอจะทายถูกหรือไม่
มาหลังนี้ครับ
อ่า
นี่
ชัดใช่เลย ว่าหลังนี้แหละ แต่ว่าใครตายนั่นแหละ11ตาย
13
เราใส่เข้าไป
เราใส่13
13กับ 12
12 11
12ตาย
อ่ะ 14
เหลือ 10 13 14ไงเราใส่13 14ไปใครสักคนอ่ะ
ว่า14
14ใช่ไหมไปเลย <laughs>
เอา13ไปอยู่บ้านหลังเดียวเลย
ตายแล้ว แล้วไหนวะที่มันโอ้ย
ห้าคิดว่าห้าเป็นผี
ไปอยู่ด้วยกันเลย2 4 6 7 8 9 9เอา9เข้าไปดิ อ๋อตัน อยู่คนเดียวไปหมอ อยู่นี่แล้วกัน
นะจ๊ะ
ส้ม บ้านหลังไหน
หลังนี้หลังนี้ลองดู
อ่ะ
นี่
ใช่
ดูดิ
แม่งเออใครตาย ห้าตายกูว่าแล้ว
ห้าไม่ใช่ผี เขาหมายเลข13ไง
ที่เรา เอาละครับบ๊ายบายครับ13ถูกครับท่านเหลือกี่คนละเนี่ย1-1แล้ว <laughs> ปอบถือไก่
ตัวตัวตัว1111
เอาละไง ผู้เล่นคัดสรร2 2หรือไม่
อย่างละสองดีกว่าเฮ้ยรวมเป็นอย่างละสามเลยง่ายดี
อย่างละ3ใช่ไหม
ถ้าสมมุติมีคนตายขึ้นมาเราก็จะรู้
แล้วจะเอาไง
บ้านหลังละสาม
ว่าหลังละ3 1 2ใช่ไหมนั้น2 4 6 8เอา
แปดไปนู่นเจ็ดแปดเก้าไปนู่นเลย
7ไปไหน
เจ็ดไปนู่น
7 8 9
หมอไปอยู่หลัง
ทางไหน
หมออยู่กลางดีกว่า
หมออยู่กลางกันนะ
เออ เอาเลย
ว่า3แน่ที่ตายกันเนี่ย เดี๋ยวดูอยู่ดู นั่นน่ะชัด
มา
โอ้ เนี่ยต้องสุ่มแล้วว่าใครจะตาย 4 ตาย
สี่ตายสอง
2หรือ6กะ2หรือ6แค่นั้นแหละ
สองหรือหก
2มันน่าสงสัยอยู่นะ
สองก็ได้สองก็ได้ลองดูลองดูถ้าแพ้เราแพ้นะ
เออ2ก็ได้
ชนะแล้ว
เอ้ยชนะ <laughs> นี่ไงวีวิน <laughs> นี่ระดับ normal นะครับมาลองกับ hard ไปล่ะเอาเฮ้ยเอาเล่นใหม่สักรอบไปได้
เดี๋ยวเราไปเล่น no hope no hope no hope
ไม่ไหวมั้ง
ไร้ซึ่งความหวังเอาดีนะ
ไหลซึ่งความหวังมึงอยู่ที่1เต็มเลยนะ มาหลัง
อย่างละ 12
ละ 12แล้วมึงคิดว่า มันหนึ่งหมดเลยนะมึงดูหัวมันดิ
ลองดูนะแพ้ไม่เสียหายอะไร
ยัดไป เฮ้ยต้องเอาเลี้ยงไงวะ เลี้ยงงี้กัน
เออเรียงมันออกมาเรียงวะ
เลี้ยง
เห็นปะมันออกมาเรียงกัน
เออ
หนึ่งสองสามสี่
เกมชาวปัญญาจริง
ห้า หก เจ็ด แปด
9 10
10
11 12มึงอัดกันเข้าไปได้ไงวะ
3 4 5 6 3 4 5 8 9 11คนเลยนะ
เออ21 คน
วิ่งหมดเลยตายแล้ว
โกดมี5ตัวให้เยอะเรามีแค่3อย่าให้เกินอ่ะห้าผี5ตัว อ้าว หมออยู่หลังนี้ คนอื่นอยู่หลังนี้
อ๋อหลังนั้นหลังนี้
ชัดเลยครับท่าน เอาบ้านหมอ <laughs> อยู่บ้านหมอ หมายเลขหนึ่ง
แสดงว่ามีผี
ใช่ไอ
แต่ว่า
ไม่ใช่
เลือกข้ามคนหลังนี้
ไม่ใช่เว้ยไอที่เราเลือกตรงนั้นมันอาจจะผิดก็ได้ ถ้าขึ้นตายไว้นั่นคือ เราน่าจะผิดหลัง
อาจจะมีอยู่สองหลังก็ได้
แม่งตายคนแรกเลยตรงนี้
หมายเลขหนึ่ง
เนี่ย
หมายเลขหนึ่งตาย
ใช่หมายเลขหนึ่งตายไอตายคนแรกเลยไอ้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะ2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12เนี่ย
คิดว่าใคร
เนี่ยฝั่งเนี้ยกูจะไปรู้ล่ะมึงได้ส้นไม่มีความหวัง
คนกลาง
กลางไหน
นั่นแหละ
เนี่ยนะ
ใช่เลย
มัวใจชัด
ทั้งห้าตัวเลย
ๆลาก่อน มัวอย่าง <laughs> บอกแล้วอย่าเล่น
ไร้ซึ่งความหวัง
บอกแล้วมันยากครับ เอาไหนต่อล่ะ หนึ่งสอง
แพ้
กูว่าแพ้อย่าเล่นเลยดีกว่าบอกแล้ว เกิดด้วยความหวังดี
หมดใหม่ก็ต้องลอง
หมดใหม่ หมดใหม่มันมาตั้งนานแล้วนี่ว่า อ่ะใส่เหมือนเดิมแต่ ใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนเดิม นึงอ่ะ
ก็แล้วแต่ดวงแล้วแหละ
ผีมีห้าตัวกี่ดู เนี่ยชัดเลย ไม่รู้ว่าแม่งคนที่เท่าไหร่เนี่ย
คนที่สี่
อ้าว ข้างๆเลย
คนที่สี่
ห้าก็ไม่ใช่
คนที่เจ็ดตายไปแล้วเราเผา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดเราฆ่าเอง
ตาย 9 10นี่สุดแค่นี้เพราะบ้านหลังนี้เมื่อกี้ใส่10 คน
เออ เอาไงอ่ะ
คิดว่าใครอ่ะ
กูจะไปรู้เวลามึงเอาซะยากเลย
หมอเปล่า หมอเป็นผีเปล่า
แต่บ้าหมอเป็นผีหมอเป็นผู้ช่วย
ปลอมตัวมา
ใครจะหมอปลอมตัว
เอ้า
หมอแล้วมันจะมีคนส่องให้ดูไงฮัน หมอไม่เกี่ยวเว้ย
ไอ้นี่
อย่ามั่วเลยลูก
เห็นเดียวเดียว
นิดเดียว ผิดอีกแล้วลูกกูว่าแล้ว กูว่ายอม
1-5
แล้วตัวไหนมันผีกันยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> มาอยู่ที่เดิมไปเข้าที่เดิมมีห้าตัวแพ้แล้วหลายดูจากสภาพ
หมอข้างนอกนี่
8อันนั้นเท่าไหร่ประมาณ9มั้งใช่ป่ะ5 7 8 9
ตัวอะไรข้าง
ก็บ้านหลังนี้แหละ เพราะยังเกียร์ไม่ได้เลยนั่นไง
มีทุกหลังอะแหละฉันมีตั้งห้าตัว
ไม่รู้แดกไปแดกกันไปแดกกันมาน่ะ ไข่ตายข้างๆข้างบนตรงนี้ตาย
ไอคนนี้ตายเพราะเราสุ่มข้างๆนี่ตายข้างบนนี่ตาย
เนี่ยเหลือแค่เนี้ยนะ
ว่าข้างหลังหมอ เนียนให้หมอบัง
ให้หมอบัง
ใช่เลยชัวร์ชัวร์
ทำไมใช่นะ ไม่ใช่ศัตรูเลยคุย โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครสนสำหรับเกมนี้นะก็ไปเล่นกันได้ที่เอ้ย อยากโหลดใช่ไหมก็นี่เลยเว็บเลย เดี๋ยวผมมีเดี๋ยวใส่ในใต้
บุ๊กนะ เฟซบุ๊ก
ลิงก์คลิปชั่นให้นะผมอ่ะก็สำหรับ เกมนี้เป็นคนไทยเขาสร้างนะก็ขอขอบคุณด้วยนะก็ สนใจดีก็สำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้กับคุณเพื่อนมอสนะอ่ะ
ไม่มีอะไรอะแค่นี้แหละจบเหมือนกัน
มึงไม่น่าเล่นเลย <laughs> normal ก็ยากอยู่แล้วมึงก็เอานี่แม่เลยซึ่งความหวังจริงๆไปแล้วครับผม
Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow. Maybe.